ก่อนอื่นก็ขอบคุณเด้อครับที่สนับสนุนผมมาตลอดเนาะ กสิพามาเบิ่งไอ้ เพิ่นมาใส่ประตูบ้านเนาะเป็นกระจกดอกว่า ก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้องแต่ว่าก็ไอ้ เพิ่นเฮ็ดเครื่องมือเพิ่นก็เมื่อต้องใส่กาวมอดในแห้งเนาะ พาไปเบิ่งก็ขอบคุณเด้อครับที่สนับสนุนผมมาตลอดเด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อสู้ๆไปนำกันไปเบิ่งกันเลยครับอันนี้เป็นไอ้ <coughs> หน้าทั้งหน้าข้างนอกทั้งหน้านี่ มันก็ต้องใช้พันยามันไอ้ มอในแห้งโอ้บ่บ่แห้งตัวนี้ ยังอ่อนๆเนาะ ต้องมาขัดใหม่ ตัวนี้เฮ็ดแบบใดผมก็บ่เข้าใจหรอกแต่ว่าตัวนั้นเฮ็ดเป็นเลื่อนนะข้างหลัง มืดเลย หมูเมื่อคืนนี่ลมยางแห้งเลยเมื่อคืน เพิ่นยิงไปเพิ่นก็โอ้ตัวนี้บ่นี่บ่ได้ บ่ได้ยิงตัวนี้บ่ได้ยิง แต่ยิงทาง เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน เครื่องมือสร้างมัน กลายเป็นมืดเลยบัดนี้ อิหยังเอ้ย อิหยัง อ๋อ อ๋อมันตัดออก เนี่ย แต่ตัวแต่ตัวนั้นมันสิมีไอ้ มันสิมีมุ้งนะแต่ตัวนี้มันมีมุ้ง โอ้กาวมันแห้งตัวนี้เป็นซิลิโคนมั้ง มันนี่ไอ้นี่ ก็นี่ก็เลื่อนได้ดีเลยเนาะ เออฝนสิบ่สาดเนี่ยบัดนี้ อยู่ฝนสาดฝนนี่ลำบากมาดนละ อืมดีอยู่พี่น้อง ก็ทายอยู่ อืม มาข้าวเดียวกับบ่เดียวหรอวะ ฝนตกเกือบขึ้นบ่ได้นะมึงแต่ตัวนี้ก็ยังมันมาให้แล้วว่าว่าใส่ใส่ ใส่ขอบมันแล้วเหลือแต่กระจกนะเหลือแต่กระจก นี่เหลือแต่กระจก หกหกนิดหน่อยดอก แต่ตัวนี้ก็ยิ่ง ยิ่งเดี๋ยวเราต้องมาเก็บที่หลังอีกแล้วเนาะ มันเปื้อนเนาะเราก็ยังเนาะ มันตรงนี้ก็เปิดไปได้ปะ ให้แน่นตึกแล้วมันบ่ได้ลงตัวปะ บ่ได้แห้งแล้วเนาะ แต่ก็มืดอยู่ แต่ตัวไอ้ แต่ตัวนั้นมันสิเป็นแบบนั้นเด้ แต่มันสิมีมุ้งพร้อมนะตัวเดี๋ยวเอามาจากบ้านน้องเราตัวนั้น หกเงิน มึงตัวนี้ก็อันนี้อยู่นี่ แต่ตัวไอ้อันนี้มันเป็นบานมันเลื่อนมากเลยนะ แน่นติดกันแต่ ยิงน็อตเนาะ แต่ของแต่อุทานหลังก็ยังอีกเนาะ ข้างหลังก็ยังอีก ตัวนี้ มันก็เลื่อนได้ง่ายคือตัวนี้ แต่ตัวนั้นก็เลื่อนมาไปว่ะ คือแน่นติดแถว คือบ่แน่นตัวนี้ ได้ซ้ำไหมตัวนี้ คือได้ซ้ำไหมวะ มันล็อกบ่ได้เลย อ๋อตัวนี้ไปทางพูนอ๋อตัวนี้ไปทางพี่อ๋อ นี่โอ้ยล็อกเออ นี่ตัวนี้มันล็อกพี่เออ <laughs> ท้าอยู่ เนาะ ความฝันของหลายๆคนเนาะจะมีบ้าน ถึงบ่มีอยู่มีกินแต่ก็อยู่มั่นคงถ้ามีบ้านของเจ้าของ มีกิน ข้างนอก ยิ่งพันแล้วนะ ข้างนอกโอ้ข้างในเอาสีทึบ ข้างนอกเอาสีขาว ก็ยิ่งพันแล้วมันปาดไอ้อันนี้ออกอีกตั้ง ยังวันหลายหลายดิ เอาหน่อยมาขัดจังหน่อย อยากไปทาสีโอ้ย หาแต่เงินวะ หาเงินบ่ทัน เฮ็ดเฮือนนี่เนาะ แต่ไฟก็บ่ทันเดินเนี่ย ใหญ่ออกมาข้างนอก ไอ้ยะ หาอยู่ดอกเว้ย มันนี่แห้งดี นี่มันทันได้ ต้องเอากาวมาหยอดตัวนี้ ต้องใจเย็นดีๆเนาะยิ่งนะ ตัวนี้ก็เออ ปูนนี่ก็ เอามือขีดนี่คู่เลย ความฝัน ความหวังของหลายๆคนเนาะ อยากมีบ้านนี่หยัง เอ้ย โอ้นอนแล้ว แต่ตัวนี้บ่ได้ยิงนะตัวนี้ตัวนี้บ่ได้อิหยังยิงนะปูนเท่ คำซ้ายคำขวาแน่นติ๊ก เปิดก็ยังบ่อยากออก เปิดก็บ่อยากออกเลยตัวนี้แน่นแห้ง เดี๋ยวต้องมาขัดแต่งไอ้นี่จักหน่อยตอน นี่ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ที่ให้กำลังใจผมตลอดมา ถ้าว่าคลิปผมคลิปใด มีประโยชน์ถ้ามาคลิปใดก็ฝากแชร์ให้ผมนำแน่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ